Namaskar doston kaise hain สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Tank World ช่องที่พาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีระดับโลกวันนี้เราจะพาไปรีวิวสุดยอดเครื่องบินยักษ์ย้าย Boeing 747 รุ่นปี 2026 ที่หลายคนรอคอยว่ามีอะไรใหม่ และสมคำร่ำลือหรือไม่ไปดูกันครับ Boeing 747 ปี 2026 เป็นการกลับมาครั้งสำคัญของตำนานราชาแห่งท้องฟ้า ที่ถูกอัปเกรดใหม่หมดจดทั้งภายนอกและภายในเครื่องบินรุ่นใหม่นี้มาพร้อมนวัตกรรมด้านแอโรไดนามิกที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นกว่า 15% และปล่อยคาร์บอนน้อยลงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ 747 ไว้ครบถ้วน ทั้งจมูกยกสูง และดาดฟ้าชั้น 2 ที่เป็นสัญลักษณ์แต่มีการปรับดีไซน์ ให้โฉบเฉี่ยวขึ้น พร้อมติดตั้งปีกแบบใหม่ ที่ใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาก ด้านเครื่องยนต์ปี 2026 มาพร้อม GE9X รุ่นพิเศษ ที่พัฒนาใหม่ เฉพาะสำหรับ 747 ให้เสียงเงียบขึ้น และทรงพลังมากกว่าเดิม โดยสามารถเดินทางระยะไกลได้ถึง 15,000 กิโลเมตร แบบไม่หยุดพักนี่คือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตของการเดินทางระหว่างทวีปโดยแท้จริง มาดูภายในกันบ้างครับ ด้านในของ Boeing 747 ปี 2026 มีการออกแบบที่ทันสมัยหรูหรา และเน้นความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นชั้น First Business หรือ Economy ทุกที่นั่งจะมีระบบความบันเทิงส่วนตัวจอ 4K รองรับ Wi-Fi ความเร็วสูง พร้อม USB-C และระบบชาร์จไร้สายทุกที่นั่ง ห้องโดยสารเงียบมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุกันเสียงขั้นสูง และระบบกรองอากาศแบบ HEPA ใหม่ ที่ปรับคุณภาพอากาศตลอดเที่ยวบินทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสดชื่นแม้จะเดินทางนานหลายชั่วโมง อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบไฟเลดอัจฉริยะในห้องโดยสาร ที่สามารถปรับเปลี่ยนสี และความสว่างตามช่วงเวลาของวันและเขตเวลาเพื่อช่วยลดอาการเจ็ตแลกโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไกลจากซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่ง คอกพิทหรือห้องนักบินก็มีการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ โดยใช้จอสัมผัส OLED แทนระบบปุ่มกดแบบเดิมทั้งหมด และติดตั้ง AI ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อช่วยนักบินในการตัดสินใจให้เร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับสายการบินที่ใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกได้แก่ Emirates Lufthansa และ Ryanair ซึ่งได้นำไปให้บริการในเส้นทางไกลๆ เช่นนิวยอร์ก ดูไบ โตเกียว แฟรงก์เฟิร์ต และซิดนีย์ ลอนดอน โดยรวมแล้ว Boeing 747 ปี 2026 ถือว่าเป็นการกลับมาที่ทรงพลังสมศักดิ์ศรีเครื่องบินพาณิชย์ ระดับตำนานเทคโนโลยีใหม่ การออกแบบที่ล้ำสมัย และประสิทธิภาพที่เหนือชั้นทำให้เครื่องบินลำนี้ยังครองใจคนรักการบินได้อย่างมั่นคง และนี่ก็คือรีวิว Boeing 747 รุ่นใหม่ล่าสุด จากผมหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank World เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกแห่งเทคโนโลยีระดับโลก เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ